เจริญพรญาติโยม วันนี้เป็นวันที่ 16 เป็นวันเสาร์ เป็นวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 วันนี้ความรู้สึกก็อยากจะพูดถึงเรื่องความตาย ความเจ็บป่วย สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ก็พักนี้มีคนเจ็บป่วยล้มตายบ่อย และที่สำคัญเป็นคนที่จะเรียกว่าคนในครอบครัว ก็เลยอยากจะพูดถึงความรู้สึกของคนที่ใกล้จะตาย เพราะโดยส่วนตัวอาตมาเองแล้วก็เคยมีความรู้สึกตรงนั้นอยู่ จากการประสบอุบัติเหตุก็ค่อนข้างร้ายแรง แล้วก็รุนแรง เรียกว่าใกล้ตาย ก็เลยอยากจะถ่ายทอดความรู้สึกและสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของตนเอง จะได้บันทึกไว้เพื่อจะมีประโยชน์กับคนที่ป่วยบ้าง กับคนที่มีญาติที่จะเสียชีวิตบ้าง จะได้รับรู้ถึงความรู้สึกของคนที่ใกล้จะตาย ว่ามีความรู้สึกอย่างไร แล้วก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นและคนที่ป่วยเขากลัวอะไร สิ่งที่คนป่วยใกล้ตายกลัวที่สุดก็คือ กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะพิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แล้วก็เป็นภาระให้กับครอบครัวหรือว่าคนรอบข้าง นั่นก็สิ่งที่คนป่วยใกล้ตายนะก็คิดนั่นเอง มันก็เกิดจากความคิด แล้วก็เป็นกังวล เป็นห่วงลูกเต้าเหล่าหลานว่าจะอยู่กินกันอย่างไร ก็คือเกิดความเป็นห่วงนั่นเองก็มันเป็นความรู้สึกของคนใกล้จะตายเนี่ยที่ไม่ได้ฝึกมาดีพอ ก็จะเป็นห่วงลูกเต้าเหล่าหลานอย่างหนึ่ง แล้วก็กลัวว่าตนเองจะพิการ แล้วก็เป็นภาระให้คนอื่นทีนี้เรามาพูดถึงถ้าไม่ตายถ้ากำลังเจ็บป่วยอยู่เนี่ย ความต้องการของคนเจ็บป่วยเนี่ย ส่วนใหญ่ ไม่ใช่ต้องการคนเยี่ยมอะไรมากมายหรอกครับ อยากจะอยู่ ให้คนที่รู้ใจหรือคนใกล้ชิดเนี่ย ที่เข้าใจความต้องการของตนเองเนี่ยอยู่ใกล้ชิด ใครก็ได้ที่ เป็นคนสนิทหรือว่าคนใกล้ตัวสามารถพูดกันได้ทุกเรื่องแล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ย คนใกล้ตัวเนี่ยมีความสำคัญมากสำหรับคนป่วย บางที คนที่ไปเยี่ยมเนี่ยบางที คนไปเยี่ยมที่เยี่ยมไม่เป็นก็มี บางทีไปพูดถึงแต่อาการเจ็บป่วยของ คนที่ป่วยอย่างเงี้ยถาม เซาซีล่ำไรจนน่าเบื่อ ความจริงเราไปเยี่ยมผู้ป่วยเนี่ยเราแค่คุยเอาของไปฝาก สำหรับคนที่เฝ้า ไข้บ้าง บางทีเขาต้องการเวลาที่จะ อยู่เงียบๆ หรือว่าต้องการจะอยู่กับคนที่ เขารู้ใจมากกว่าที่ จะเกิดความวุ่นวาย นี่ก็พูดถึงส่วนตัวอาตมา ว่ามีความคิดอย่างนั้น ที่ คนป่วยเนี่ย ต้องการกำลังใจ บางทีผู้เยี่ยมคนป่วยเขาไป พูดซะ พูดง่ายว่าแทบหมดกำลังใจเลย เห็นบอกโอ้ยเจ็บป่วยขนาดนี้นะเบาหวานเนี่ยนะถ้าเป็นขนาดนี้ไม่ตัดนิ้วอีกหน่อยจะต้องตัดหัวเข่านะเนี่ย ถ้าไม่ตัดหัวเข่าก็ต้องตัดไปถึงโคนขานะนี่มันเป็นน่ากลัวนะพูดแต่เรื่องที่ไม่ควรพูดนะ ก็บางทีมันก็จริงแหละครับแต่ว่าเราก็ต้องดูว่ามัน สมควรพูดหรือเปล่า บางทีชอบพูดถึงจุดอ่อนจุดด้อยหรือว่าจุด คิดล่วงหน้าไปคิดแต่เรื่องร้ายล่วงหน้าไปเยี่ยมคนไข้ถ้าเราพูดอย่างเงี้ย <laughs> ไม่พูดอะดีกว่า เรียกว่าสิ่งที่ไม่ควรพูดไปพูดจุดอ่อนเขาบ้างพูดถึงอนาคตที่มันไม่ดี เช่นอย่างที่ว่าแหละครับ บางทีตัดนิ้วแล้วก็บอกว่าโอ้ต่อไปก็ต้องตัดหัว ตัดยาวไปถึงหัวเข่าต่อจากตัดหัวเข่าก็คงจะต้องตัดถึงโคนขา ไปพูดทำร้ายจิตใจ ผู้ป่วยเปล่าๆบางที ด้วยความหลงลืมสติหรือว่าขาดสติอย่างไรก็ไม่รู้ การเยี่ยมผู้ป่วยเนี่ยเราไปพูดเสีย ผู้ป่วยทั้งหมดกำลังใจ นี่ก็คืออยากจะพูดว่าสิ่งไม่ควรพูดนะครับ บางทีถ้า ยังพอป่วยไม่ถึงกับตายเนี่ยควรจะเป็นคำพูดที่ให้กำลังใจซะมากกว่า ดีไปพูดถึงอาการเจ็บป่วยหรือว่าพูดถึงอนาคตที่มันเป็นสิ่งร้ายแรงที่ อาตมามองแล้วว่ามันบางทีไม่สมควรพูด บางทีความเจ็บป่วยที่บางทีถ้า จะอาการหนักเนี่ยเขาต้องการอยู่กับคน ใกล้ชิดที่สามารถพูดคุยกันได้ แล้วก็สามารถ ถ้าพูดได้เขาก็อยากจะระบาย สิ่งต่างๆถามไถ่ เรื่องต่างๆกับคนที่สนิทมากกว่าที่จะไปตอบคำถามบางทีไปเยี่ยมคนไข้เนี่ย ให้คนไข้ตอบคำถามโอ้จน ฟังดูแล้ว ก็ลองเอาความรู้สึกของคนไข้ ว่าถ้าเราเป็นไข้เนี่ย หรือว่าเจ็บป่วยอยู่เนี่ย มีคนมาถามเหมือนเราเป็นเด็กนักเรียนถามให้ตอบว่าเป็นยังไงมั่งอะไรมั่งเจ็บตรงนู้นไหมเจ็บตรงนี้ไหม จะเป็นยังไงอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนไปถามให้รำคาญนะ ที่ อาตมาก็ คิดว่าบางทีคนเราบางทีไปเยี่ยมไข้เนี่ย ก็กลายเป็นไปเหมือนซ้ำกันเปล่าๆฉะนั้น สิ่งที่อะไรที่ควรพูดไม่ควรพูดสำหรับคนเจ็บป่วยเป็นไข้เนี่ยเราต้อง ตั้งสติให้ดีว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดสิ่งใดที่เป็นการให้กำลังใจกันเนี่ยเราก็ สมควรพูดอะไรที่เป็นการทำร้ายจิตใจกัน ไปบอกถึงอาการล่วงหน้ายังเป็นไม่เป็นไม่รู้แหละแต่ว่าบอกแล้วว่าถ้าไม่ทำตรงนี้ จะเป็นอย่างนี้ถ้าไม่ตัดนิ้วนะต่อไปจะตัดหัวเข่าอะไรเนี่ย แล้วบางทีก็ไปพูดจุดอ่อนจุดด้อยของ คนอื่นเขาอย่างเงี้ย คนเราเนี่ย ไม่ควรพูดถึงจุดอ่อนคนอื่นนะ เป็นการทำร้ายจิตใจคนอื่นจริงๆจากประสบการณ์แม้แต่ อย่าว่าแต่คนป่วยเลยแม้แต่คนไม่ป่วยเนี่ยถ้าเขามีจุดอ่อนตรงไหน เราก็ไม่ควร จะไปพูดตำหนิจุดอ่อนเขา ทำให้เขาเสียใจนั่นเอง คำพูดเนี่ย ในพุทธศาสนาอาตมาเคยอ่านเจอบางทีคำพูดเนี่ยมันเหมือนหอกเหมือนดาบไปทิ่มแทงจิตใจคนอื่นเขา เรียกว่าใช้ปากเป็นหอกปากเป็นดาบ ทำร้ายจิตใจคนอื่นครับ ฉะนั้นการพูดเนี่ยควรจะมีการสำรวมระวังให้ดี อย่าใช้คำพูดที่ไปสะกิดจุดอ่อนคนอื่น ทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ ใช้ปากเป็นหอก ใช้ปากเป็นดาบ ทำร้ายคนอื่น ตรงนี้ก็สมควรจะระมัดระวังไว้นะครับ วันนี้ก็ขอฝากญาติโยมไว้เล็กๆ น้อยๆ เพื่อนำไปพิจารณา เพื่อจะเป็นประโยชน์ในการต่อไปสำหรับผู้ที่อยู่ใกล้คนป่วยก็ตาม ใกล้คนที่จะเสียชีวิตก็ตาม เราก็อาจจะต้องพิจารณาดูให้ดีว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะครับ สิ่งที่ควรพูดเนี่ยสำหรับคนที่เจ็บป่วยเนี่ย เราก็ควรจะให้กำลังใจเขา อย่าไปพูดในแง่ร้ายๆ บั่นทอนจิตใจเขาเนี่ยไม่ควรเลยจริงๆ แล้วก็สิ่งที่คนป่วยกลัวที่สุดก็คือกลัวที่ตัวเองจะเป็นภาระให้คนอื่นนั่นเอง แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคนใกล้จะตายเนี่ย เราก็ควรจะพูดเรื่องดีๆ ให้เขาฟัง เรื่องที่เป็นบุญเป็นกุศลนี่แหละครับ จิตใจเขาจะได้ไปเกิดในที่ดี เราควรจะดูว่าเขาต้องการคุยกับใคร พูดกับใคร แล้วก็คนที่พูดคุยด้วยเนี่ย ก็ควรจะมีสติ แล้วก็พูดแต่เรื่องดีๆ ทำให้เขาสบายใจ ทำให้เขานึกถึงแต่บุญกุศลที่เคยได้ทำได้สร้างมา อย่างน้อยๆ ถ้าเขาเกิดเสียชีวิต ดับจิตลงไป จิตเขาก็จะได้คุ้นชินกับคุณงามความดีที่เป็นบุญกุศล ก็จะทำให้เขาไปเกิดในภพภูมิที่ดี ตามตำราเขาก็ว่าอย่างนั้นแหละ ถ้าบางทีเราไปพูดแต่เรื่องในสิ่งไม่ดี ความคิดเขาเกิดไม่ดี จิตตก จิตเศร้าหมองเนี่ยก็จะทำให้ไปเกิดในที่ไม่ดี นี่สำหรับคนที่ใกล้จะเสียชีวิต เราก็ควรจะพูดถึงเรื่องเป็นบุญเป็นกุศลที่เขาเคยทำบ้าง หรือว่าพาเขาทำบุญกุศล ฟังธรรมะ คุยกันเรื่องธรรมะที่ทำให้จิตเขาผ่องใส หรือว่าทำอะไรก็ได้ ที่เป็นสิ่งที่เขาชอบแล้วทำให้เขาสบายใจ จิตผ่องใส เจริญพร ขอฝากไว้นะครับ